อดัมฟาร์มสวัสดีจ้า ฝอยทอง เช้าวันอังคารที่สี่เมษาค่ะ อันนี้ มีเด็กปีนรั้ว หนูชื่อฝอยทองค่ะ จะเดินไปไหนเนี่ยลูก จะเดินไปไหนเนี่ย
ฝอยทอง
ฝอยทอง ฝอยทอง ฝอยทอง ฝอยทองจะเดินไปไหนคะ ขอถามหน่อย ขอถามหน่อยจ้า ขอถามหน่อยจ้า ฝอยทองจะเดินไปไหนคะ ขอถามหน่อยค่ะ ด้านโน้นเรียกจอนนี่กับเอิญขวัญแล้ว ฝอยทองไปบ้านทุ่งกับแม่ไหม ไปไหม ไปไหม ฝอยทอง อย่าเอามาแกล้งน้องเด้อ ไหนน้องวิ่งไปโน่นเลยเห็นไหม เอามาแกล้งทำไมเนี่ย เดี๋ยวถ่ายรูปให้จ้าเอ เอามาแกล้งฝอยทองทำไมฝอยตามฝอยทองเนี่ย ฝอยทอง ฝอยทอง หนูจะลงโอลิมปิกเหรอคะ ฝอยทองจะลงโอลิมปิกเหรอลูกฮะ ฝอยทอง หนูจะลงโอลิมปิกเหรอคะ ฝอยทองนี่น่ารักที่สุดนะคะ เป็นพี่น้องท้องเดียวกันกับเปียกปูน ผู้ไม่ชอบให้ใครจับนะคะ แต่ฝอยทองนี่น่ารักที่สุดเลยนะคะ ฝอยทอง มีคนบอกว่า มีแต่แมวตัวสวยๆนะคะ เพราะว่าหนูเป็นลูกครึ่ง หนูเป็นลูกครึ่งค่ะ ฝอยทองเป็นลูกครึ่ง คุณพ่อเป็นแมวไทยรูปหล่อ หล่อมากเลยค่ะ พ่อฝอยทอง แล้วก็ คุณแม่เป็น แมวฮิมาลายันนะคะ ใช่ไหมคะ ไอ้ ฟัง คุณแม่หนูเสียชีวิตไปแล้วค่ะ โดนหมาใหญ่กัด น่าสงสารนะลูกเนาะ แม่มีตังค์เนาะ โดนหมาใหญ่กัด ดูคุณแม่หนูโยนหมาใหญ่ขัดค่ะ ป้าไปทุ่งนาก่อนเด้อ ไปด้วยไหม ไปด้วยไหมลูก ไปด้วยไหม ไปด้วยไหมคะ น่ารักที่สุดเลย เปียกปูนไปไหนลูก เปียกปูนไปไหน เปียกปูนไปไหนไม่รู้ ฝอยทองน่ารักที่สุดเลย กินข้าวยังคะ ตื่นมาเช็ดหน้าเช็ดตาแล้ว กินข้าวยังคะ บ๊ายบาย ไปทุ่งนาก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันนะลูกนะ สวัสดีค่ะ ฝากกดกระดิ่ง กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เพื่อทำคลิปต่อๆไปของฝอยทองให้ดูนะคะ บ๊ายบายจ้า <laughs> บ๊ายบาย